เอ่อร้านนี้มีไอติมขายไหมครับ
มีค่ะ
มีไอติมไหนเอามีรสอะไรบ้างเดี๋ยวขอ เป็นไอติมโคนหรือไอติมขนมปัง
มีแต่ไอติมโคคาร้านนี้ค่ะ มีมีมีรสช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตเข้มข้นรสช็อกโกแลตบาร์รสช็อกโกแลตหวานหวานนิดเดียวรสวานิลลารสรสสตรอเบอรี่
เอา มีมีช็อกรสกาแฟไหม
รสเอ้ยมีสิมีรสกาแฟมีรสผลองุ่นมีรสมะนาวมีรสช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ
อ๋อเอารสเอาเอารสรสช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วกันดำดำเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ดำดำรสอ๋อนึกว่านึกว่าเป็นรสของกล้วยซะอีก
ป้าดูนี่สิ นี่
อะไรครับอ๋อต้องต้องไอ้นี่ใช่ป่ะ
ใช่
เออร้านนี้ดีนะเนี่ยไม่เหมือนร้านไม่เหมือนร้านที่ผ่านมาวันก่อนเลยผ่านมาวันก่อนนะไม่คาดแมสอ่ะก้มไปก็หน้าเกือบจิ้มหน้าเกือบจิ้มไอ้ไอติมละต้องทิ้งไปเลยอ่ะโอ้มีสกู๊ปด้วยโอ้สุดยอด
คนแหลมคนทู่ค่ะ
เอาคนคนแหลมแล้วกันโอ้เร็วครับหิวครับ
อุ้ยตาย
เร็วครับหิวครับโอ้ยหิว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 โอ้ร้านนี้ไม่พร้อมเลยเนี่ยแล้วมีโรย icing หน่อย topping candy โรยหน่อยเออโรยโรยโรยพริกไทยหน่อยเป็นคนเป็นคนประหลาดกินไอติมใส่พริกไทย
ป๊าป๊าค่ะ
เป็นคนประหลาดมากเลยกินไอติมชอบโรยพริกไทยอันนี้นี่
ไม่เอาไม่
นี่ไงสิเอาเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะ
งั้นเสียบเอ่อวาฟเฟิลแล้วกัน
เดี๋ยวหนูจะใส่นี่นะคะ คือซอสมะเขือเทศ
เอาซอสมะเขือเทศ
เฮ้ยเฮ้ยพูดผิดค่ะขอโทษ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 ทีสตรอเบอรี่
มัน อ๋อเป็น topping candy ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อค่ะ
ซอสสตรอเบอรี่
เอาโรยเลยโรยเลยหิวแล้วหิวหิวหิวโอ้ครับเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้ขอชิมก่อนได้ไหมต้องจ่ายตังค์ไหมอันเนี้ย
อันนี้พอให้ให้ค่ะ เรามียี่สิบบาทไม่แพงเลยค่ะ
โอ้ค่ะเอายี่สิบบาทเอานี่เลยครับยี่สิบบาท
ค่ะค่ะค่ะ